มาเด้อ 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 มากิ๋นข้าวนำกั๋น กิ๋นข้าวตวยกั๋น ก็มีป๋าปิ้ง ยำเห็ดโคน เอาเด้อ ยำเห็ดโคน หรือยำเห็ดโคน หรือว่ายำเห็ดคน ภาคเหนือเรียกเห็ดโคน ภาคเหนือฮ้องเห็ดคน ภาษากลางว่าเห็ดโคน อีสานเรียกเห็ดปลวก ในภาษาเหนือเรียกเห็ดโคนพานนะ ออกสีแดง เห็ดโคนปลวก เห็ดโคนพาน มาเด้อ กิ๋นข้าวด้วยกั๋น เด้อ กิ๋นข้าว แก๋งเห็ดโคน
เห็ดโคน
แก๋งเห็ดโคนพาน
แก๋งเห็ดโคนพาน
ภาคเหนือฮ้องเห็ดโคนพาน จะออกสีแดง คือครึ่งเลย
มันเป็นหันใส่งูเหลือม
อันนี้ป๋า ป๋ายังบ่ฮู้จักจื้อ
ปลาสลิด
ป๋านี่น่าจะเป๋นป๋าบ้านนาสาร
ถ้าเป๋นงูแต่เป๋นเลี้ยงมันเนาะ
เขื่อนนาสาร
นี่ ดอกไม้นั่น
อนาคอนดา
อนาคอนดา อนา
ลำเด้อ กิ๋นข้าวด้วยกั๋น
เผ็ดว่าอะไรเนี่ย
นั่งดีๆ ก่อน โอ้ พุงออก โทรศัพท์ แก๋งเห็ดโคน นี่เขาเรียกยำ ทางเหนือฮ้องยำ ยำเห็ดโคนนะ ยำเห็ดโคนเขาจะใส่แบบ มีข่าตะไคร้นะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ หอม นี่ก็ ผักไผ่ ผักไผ่หอมดวน ใส่ผักไผ่ก็ได้หอม ทำคล้ายๆ กับยำไก่ยำงู คล้ายกัน ถ้ายำนี่ขาดผักไผ่แล้ว ไม่อร่อย ไม่หอม รสชาติจะไม่หอม
ไอ้เหรอ ขอบคุณเลย โดนนี่จะตก เก็บรุ่น กินก่อน
อนาคอนดา
หมูป๋อม หมูดอง
จริงๆ มันถือไว้ โชว์คอได้ อนาคอนดา คอแตก ชูคอก่อนงูเห่า อนาคอนดาก่อน
บ้านยัง โอ้ ลิ้นโปด โอ้ มันลิ้นโปด คนนอก
คนมันบง คุณออกแล้วให้คนปวก
คนห้อนตายเลย
นั่นคือ นี่ปลา ปลา ปลา นั่น เอามันคนนี้ออก ถ้าให้คนผลเนี่ยน่าจะออก ถ้าให้คนผลออกนะ
สามดวง
คนผลส่วนแดง ของขาวนะ ดอกขาวดอกดำ
ยายว่าไว้น้ำร้องให้ขึ้นต่อ จะเลยเที่ยวลง ไปจะไปเอวเขาปลาแค่เขา ลงมาทางลกขึ้น แค่เขา มา
เดี๋ยว
ผาก็มี เป็นห้องเป็นห้อง
ของแรกเนาะ
เนาะแล้วเรา
กินอิ่มแล้วก็ต้องเก็บ ปิ่นโต นะครับ อิ่มแล้วเก็บปิ่นโตก่อน ข้าวอิ่มแล้วต้องเก็บปิ่นโตเหมือน เนี่ยที่บอกว่ายังกินข้าว ปิ่นโตอยู่ส่งยังทำเองไม่ได้ตอนนี้ ห้องครัวก็หิวนะ
เดี๋ยวมันขับ ไปเลย
แล้ว ขอบคุณทุกท่าน
มาส่งยิงป่า
ที่เข้ามารับชม
เบิดเนี่ย
กินข้าวนิดหน่อยๆกินข้าวด้วยกัน
มีแต่แนว
กินข้าว
โอ้ดาว
ปิ้งปลาแล้วก็
แล้ว คู่ไปเลย
ยำเห็ดโคน
ทีแล้วเยอะ
ยำเห็ดโคนภาคเหนือเรียกเห็ดโคน
เดี๋ยวมันไปลำน้ำไปได้นะไปในห้องไปได้
ภาคอื่นๆก็คงเรียก
น้ำลายตัวตรงใหญ่
ภาคอีสานก็เรียก เห็ดปลวก
ลง
ภาคกลางเรียก
เลย
อะไรนะ เห็ดโคนเหรอ
ยัง หมูโมนี่ ป้า มันยังอยู่ดีจ้ะเมื่อสิคืนที่จ้ะ มันมี
ข้าวกินน้ำเสร็จแล้ว
มันจะไม่นี่ทาง
ก็จะดู
ทางนี้
หนังดูทีวี เสร็จแล้วก็ นอนประมาณสัก กี่ทุ่ม บางคืนก็5 ทุ่ม หรือเที่ยงคืน นอนไม่หลับ
แล้วลงไปตามนี้นะ
วันที่มีมวยวันศุกร์
โอ้ย
ก็ดูมวยวันก็
นาว นี่อยู่เด้อ
ดูตั้งแต่ทุ่มครึ่งยันนู่นแหละจนมวยจบก็ค่อยเข้านอน
นี่ จะน้อยนะเพราะว่าอยู่นี่มันคึม
ประมาณ วันที่2เดือนหน้าก็หมอนัดไปแล้วไปเติมเลือดไปฟังผลเลือด
อันนี้ก็
คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก
นี่นะ
ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้ว นี่โอ้ตัวใหญ่เว้ย